ปลดปล่อยความทุกข์ปลดล็อกตัวเองจากปัญหาชีวิตที่เจอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายจ๋าก็ได้คำพูดหนึ่งนะคะที่อยากมาส่งต่อบอกพี่ๆเนาะ ทุกๆท่านนะคะแล้วก็พี่น้องที่เราพูดคุยกันนะคะจากคำพูดของพี่คนหนึ่งเนาะแกบอกว่า ความทุกข์ที่แกเจอเนี่ยหนักมากในชีวิตที่มาอยู่ต่างแดนมากกว่า30กว่าปีนะคะเมื่อก่อน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับเมียฝรั่งทุกๆคนที่มาพูดในคลิปหรือว่ายายจ๋าเอามาเล่าสู่กันฟังนี่แหละ หนักมาก เพราะตัวแกคิดว่า เราสบายกว่าใครเราโชคดีกว่าใครแล้วเราก็เป็นรุ่นเก่าที่ เป็นเมียฝรั่งที่ มีคนนับหน้าถือตาในหมู่บ้าน30กว่าปีรุ่นก่อนยายจ๋านะคะสมัยนู้นก็เป็นหนึ่งไอดอลของสาวๆทุกๆคน ทีนี้นะคะ ชีวิตอ่ะมันทำอย่างนั้นไม่ได้ตลอดเวลาเริ่มแรกสามีให้โชคดีนะพี่เนี่ยไปเนี่ย ก็ได้บ้านเลยนะคะสามีทำบ้านให้สมัยก่อนมันก็ไม่ได้แพงเนาะทำบ้านซื้อที่ แล้วก็ได้ช่วยพ่อแม่พี่น้องนะคะตามประสาที่ทำได้เนาะ มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่แกรู้สึกว่าฉันเคยทำเยอะๆแต่ละครั้งที่ไปเมืองไทย เคยให้เยอะๆหรือว่าเคยโชว์เนี่ยมันเป็นความภูมิใจของแกนะคะนั่นคือความสุขเมื่อก่อนคิดอย่างนั้นเพราะว่าทุกคนก็สรรเสริญเยินยอชมนะโอ้โหมาทีไรนี่มีงานปาร์ตี้หมู่บ้านเนาะมีนั่นมีนี่คือสนุกเฮฮาพี่น้องได้กินชาวบ้านได้กินนะคะฝรั่งก็โอเคเพราะว่าเหมือนกับว่าเงิน100เนาะปาร์ตี้เนี่ย100 ยูโรได้คนเป็น 20-30 เมืองไทยฝรั่งก็มองว่าเนาะไม่แพงถูกไหม มันก็จะเป็นความสุขหนึ่งสิ่งนะคะถ้าเราได้ สามีที่ชอบสนุกเฮฮาปาร์ตี้มีคนหุ้มล้อม ตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหากับสามีแกว่าอย่างนี้แล้วตัวพี่แกก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันนะ อันนี้ย้อนถึงยายจ๋านะคะตัวยายจ๋าเนี่ยสามีเวลาไปบ้าน เขาก็ชอบเวลาพี่ป้าน้าอาขึ้นมากินข้าวด้วย มันไม่ได้เยอะเหมือน1,000 บาทซื้อของ1,000 บาทกินกันเป็น10คน โห25 ยูโรทีเนี้ยเขาก็จะชอบพูดคุยเฮฮาพอหลังๆมาเนี่ยพี่น้องก็เกรงใจไม่ค่อยขึ้นมานะอาสามีฝรั่งก็ยังหงอยนะคะถามหาทุกๆคนอันนี้จะเป็นมุมที่แตกต่างกับ บางคนที่ไม่เอาครอบครัวแต่บางคนก็ ชอบที่จะสนุกเฮฮาพอเปรียบเทียบยอดเงินแล้วเปรียบเทียบที่นี่สามีเวลาไปตลาด พูดผิดเวลาไป หมูกระทะนะคะเขาจะรวมลูกๆหลานๆไปหมดเลยโอ้โหฉันจ่ายวันนี้ประมาณ50ยูโร 2,000 กว่าบาท15คนโอ้โหที่รักอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความสุขเขาก็จะมีความสุขเราไม่ได้มองว่านั่นคือการอวดนะ แต่ว่าในมุมทางเมืองไทยเนาะ ในมุมทางเมืองไทยนะคะ มันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งอย่างตัวพี่เขาเนี่ยแกก็บอกเลยว่า แกก็ทำอย่างเงี้ยตลอดจริงๆนะเงินที่ทำงานนะคะแกก็ทำงานด้วยเนาะ35 ปี ทำทุกอย่างนะ ลูกเต้าอยู่เมืองไทยก็คือบำรุงทุกอย่างไปที่เมืองไทยชีวิตในต่างแดนไม่ได้คิดอะไรเพราะเราตัวคนเดียวอันนี้หลายๆคนยายจ๋าก็ได้คุยเนาะ คนที่มีลูกมีครอบครัวทางเมืองไทยที่ไม่ได้เอาลูกมาเนี่ยความคิดก็จะแตกต่างคิดว่าเราตัวคนเดียวอย่างพี่ดาอีกคนนึงนะคะเพราะว่าเราไปสับไปสร้างสมมุติว่าเราตายไปเนาะ ลูกเรานะคะก็จะสะดวกสบายตรงนั้นให้คิดซะว่า คนเราเนี่ยมีสองอย่างที่เอ่ยถึงเนาะไม่ตายพอตายไปแล้วจะมีคำว่าถามถึงดีหรือว่าด่าตามตูดซ้ำนะคะนั่นคือสิ่งที่พี่เขาคิดเช่นกันแกก็ไม่ได้คิดอะไรทุ่มเททุกอย่างกลับมาไม่เหลือไม่เป็นไรขอให้ ได้กินอยู่กับสามีแล้วสามีก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่กันมาจน35ปีพอเริ่มเข้า20ปีอะปัญหาแทนที่เราจะไปสับสร้างไว้แล้วนะ คือวางแผนมีบ้านให้ลูกมีรถมีที่ให้ทำ แทนที่ชีวิตลูกจะต่อยอดและสร้างสรรค์ต่อไปกับชีวิตของตัวเองได้นะคะแต่มันไม่ใช่เลยแกว่างั้น มันเหมือนกับการวางแผนผิด เพียงแค่เริ่มต้นเราหลงละเลง1 2เราคิดว่าเงินหาง่าย3เราเห็นเขาเป็นคนสำคัญทั้งหมด ลืมความสำคัญของตัวเองนะคะ4ยิ่งให้ยิ่งไร้ค่า เพราะการได้ง่ายจะไม่เห็นคุณค่าเลยนะคะ5สิ่งที่เจอบางครั้งที่เราให้เขาไม่ได้การตอบกลับแรง สุดท้ายเราเจ็บปวดนะคะนี่คือคำฝากของพี่เขาเนาะบอกสาวๆทุกคนเลยว่าเราต้องเริ่มต้นกับตัวเองให้ดี ประสบการณ์ของเพื่อนพี่ทุกคนนี่แหละมันจะเป็นพลังให้กับเราวันนี้นะคะยังไม่สายสำหรับเราเนาะอย่าลืมตัวเองนะคะอย่าลืมตัวเอง ชีวิตเราฝากไว้กับใครไม่ได้แม้กระทั่งลูก แกพูดอย่างนี้เลย บางครั้งสามีเป็นคนอื่นตัวแกโชคดีมีสามีที่ดีนะสามีเป็นคนอื่น เขายังไม่เคยที่จะ ต้องการอะไรกับเราเลยมีแต่ให้ นี่ก็นึกถึงบุญวาสนา นะคะทำงานเหนื่อยดูแลกันจนแก่เฒ่าตอนนี้ก็เริ่มปลดเกษียณละ นะสามีปลดเกษียณตัวแกก็60กว่าแล้วนะคะ61 ปีเนาะแกก็บอกว่าแกก็เริ่มหยุดงานละก็เตรียมวางแผนเหมือนกันว่าจะไปอยู่เมืองไทยไหมร้อนร้อน 8 โมงเช้าอากาศร้อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> มานั่งคุยหลังบ้านเติมวิตามินดีหน่อยพี่น้องจ๋า ยายจ๋ารู้สึกช่วงนี้ตั้งแต่อารมณ์เสียมารู้สึกจะชอบ อะไรนะเวียนหัวนะคะหัวหมุนติ้วๆเลยอ่ะ เนาะ แกก็เริ่มวางแผนว่า จะกลับไปอยู่เมืองไทยดีไหมความคิดความฝัน ปรึกษากับฝรั่งฝรั่งเขาก็บอกว่าโอเคถ้าคุณที่ จะกลับไปอยู่เมืองไทยชีวิตเราอ่ะตรงที่นี่ก็ไม่มีอะไรสามีเขาไม่มีลูกนะคะนั่นคือความโชคดีของแกทุกอย่างความรักลงที่แกอยู่ด้วยกันมา35ปีมันก็เป็นพลังนะคะแล้วสามีก็1เชื่อใจ2เมียไม่เคยทำอะไรให้เดือดร้อน3สิ่งที่ขอให้ลูกอยู่ในปริมาณที่เขาไม่เดือดร้อนและเมียก็ทำเพิ่มเติมนะคะอันนี้แกเล่ามาเนาะและอีกหนึ่งนะคะ แกก็บอกว่าเราจะไปไปมามาดีกว่าไหม6เดือน6เดือนเพราะว่าสุขภาพเราต้องดูแลที่นี่นะคะพออายุมากเข้าก็จะมีการดูแลการอยู่เมืองนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งดีตรงที่ว่า เรื่องการดูแลสุขภาพเนาะยิ่งถ้าเรามีโรคภัยแรงๆนะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ารักษาเขาจะดีมากๆกับการสวัสดิการของเราว่างั้นนะคะแกก็อห่อหมกเนาะก็ประมาณอีกสัก3ปีแกก็บอกว่าอีก3ปีแกก็จะกลับไปอยู่บ้านหรือว่าไปอยู่กับลูกแต่มองแล้ว ตอนนี้ความรู้สึกคิดที่จะไปอยู่แต่ความเหนื่อยใจมันรออยู่แล้วหนึ่งนะบ้านที่เราสร้างไว้คือลูกเต้า ลูกหลานนะหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ใช่เป็นส่วนตัวที่ นั่นแกก็ต้องมาวางแผนใหม่ว่าสมมุติว่าเราไปจริงๆอยู่กับลูกไม่ได้เราก็ไปสร้างกระต๊อบน้อยๆเนาะที่รักเนาะแกก็คุยนะ เพราะมันจะได้เป็นส่วนตัวเราสองเท่าอยู่ข้างบ้านลูกนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะแกก็คุยเนาะ และหนึ่งสิ่งนะคะก็ย้อนคิดปัจจุบัน35ปีการช่วยเหลือลูกก็ยังไม่ได้หยุด คำพูดลูกก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรรุนแรงแต่ความรู้สึกแกคิดว่า เงินฝากเราก็ไม่ได้มีมากมายนะคะโอเคเราอาจจะมีเงินเดือนเป็นชูนเงินเดือนคนแก่ ติดตัวไปสำหรับเราเราอยู่ได้แต่ทีนี้ลูกเต้าที่เคยส่งอยู่เคยให้อยู่จำนวนเนี้ย เราจะเอามาจากไหนนะคะเพราะหนึ่งเราก็ต้อง ใช้กับตัวเองด้วยถ้าเราอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เรากินอยู่กับผัวส่วนของเราก็ยังยื่นไปให้ลูกได้นั่นความคิดของแม่ห่วงลูกยันตายนะคะห่วงลูกยันตายเนาะ มันเป็นความ รัก ที่รักลูกสุดๆนะคะบางครั้งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะถ้าเราไม่ได้กลับจากลูกมันก็เจ็บปวดเช่นกันนะคะก็ แกก็ทำใจ แกบอกว่าแม่ทำเท่าที่แม่ทำได้แกบอกพี่ทำเท่าที่พี่ทำได้ตอนนี้พี่วางใจเยอะแล้วนะคะเพราะเราทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมา35ปีพี่ก็อายุมากแล้วสุขภาพก็ใช่ว่าจะค่อยดี ความหวังที่จะกลับไปให้ลูกเต้าดูแลเนาะ ตรงนี้ พี่ยังมองเลยว่า ไม่ได้หวัง 100% เหตุผลเพราะ ทุกคนต้องรับผิดชอบหน้าที่ลูกเขาเริ่มโตมีหลานโตภาระเขาก็สูงตัวเขายังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้เลยนะคะแกอยู่ยันแก่35 ปียังส่งเงินอยู่ยังช่วยลูกส่งหลานเรียนคิดดูสินะสิ่งนี้ของเหล่านี้เราควรวางแผนตัวเองยังไงแกก็ว่านะ ยายจ๋าก็บอกจริง นะเด็กเขาโตไปเขาก็เดินหน้า เนาะแล้วหลายๆคนนะคะที่บอกว่าเราไม่มีลูกเต้าเราเลี้ยงหลานไว้ โตไปแก่ไปเขาก็จะได้ดูแลเรา ยายจ๋าขอฟันธงเลยเนาะถ้าไม่บุญวาสนาดีจริงๆเนี่ยเจอ เขาเรียกว่าพี่น้องที่สั่งสอนลูกหรือยังไงก็ได้ วาสนาจริงๆเนี่ยมันยากเหมือนกันนะคะชีวิตปัจจุบันเพราะทุกคนต้องดิ้นรน ถ้าเราไม่มีเงินสำรองอยู่ในมือเนี่ยอย่างที่พี่เขาพูดเลยถ้าพี่ไม่มีเงินสำรองอยู่ในมือเนี่ยพี่ว่าพี่อยู่เมืองไทยไม่ได้ เพราะอยู่เมืองไทยอย่าลืมนะคำว่าเมียฝรั่งขึ้นหน้านะคะเคยเลิศหรู อวดโชว์ไว้เยอะๆเนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะแล้วทีเนี้ย จะไปอยู่แบบไม่มีเงินไปอยู่แบบไม่จกซื้ออะไรให้ใครกินเลยมันเป็นไปได้เหรอไอ้จ๋า โหยายจ๋าก็ย้อนในใจเลย ยายจ๋าเคยพูดกับครอบครัวเหมือนกันถ้าป้ากลับมาอยู่บ้านจริงๆการใช้จ่ายแบบเนี้ย ทำไม่ได้หรอกนะอันนี้ป้ามา holiday ป้าเตรียมเงินพร้อมมามีความสุขกับลูกหลานคำนี้ยายจ๋าก็พูดเหมือนกันพูดตลอดนะคะเพราะว่าหลานๆบอกป้าโหป้าใช้เงินเก่งจังอย่ามาบ่อยเลยหมดเยอะนะอันนี้หลานยายจ๋า <laughs> นะก็คือตื่นเช้ามายังไม่ได้เปลี่ยนผ้านะ จริงๆแล้วบ้านเราของไม่แพงนะคะแต่ว่าเราไม่ได้กินคนเดียวเข้าใจปะ <laughs> เช้านึงเนี่ยเอาตีไป 2,050 ยูโรอยู่ที่นี่ทั้งอาทิตย์ยายจ๋าไม่ได้ใช้เงินเลยนะกินในบ้านกินที่ทำงานกลับมาจบถ้าไม่ได้ไปช็อป ใช่ไหมนั่นน่ะเป็นสิ่งที่แตกต่างเพราะเมืองไทยเนี่ยตื่นเช้ามาลืมตาก็ใช้เงินเลยนะ ใช้มากกว่าเข้าด้วยซ้ำ ในมุมแต่ว่าในเวลาสั้นๆที่เราไปเราก็มีความสุขเพราะเราเตรียมพร้อมเราก็เหมือนฝรั่งคนหนึ่งยายจ๋าทำตัวก็คือเหมือนฝรั่งคนหนึ่งแต่ว่าเราไม่เลิศหรูเราไม่ได้ไป หลาลาโชว์ใครทำเท่า อยู่กับครอบครัวลูกๆหลานๆนะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะทุกคนรอมีความสุขกับเราคือป้ามาก็มีความหวังนะคะอันนั้นเป็นธรรมดาแต่มันอยู่ที่เราว่า เหมาะสมที่จะให้ไหมเหมาะสมที่จะช่วยไหมนะคะอันนี้คือนิสัยของยายจ๋าเนาะเดี๋ยวนี้ก็ทำใจได้เยอะแล้วก็ต้องขอบคุณคำพูดของพี่เขาว่า จงนะคะ จงอย่าลืมตัวเอง ถ้าเราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วนะคะเพราะการอวดโอ้โชว์เยอะ มันทำให้ตัวเองเดือดร้อนยามไม่มี นะคะอันนี้คือคำฝากจากพี่รุ่นใหญ่นะคะบอกสาวๆทุกๆคนแล้วก็เตือนสติเตือนใจยายจ๋าด้วยนะคะว่า เงินทอง ถ้าเราไม่รักเขานะคะ เนาะเขาอย่าคิดแค่ว่าหมดแล้วไม่เป็นไรหาใหม่เนาะแต่ถ้าถึงเวลาเราสุขภาพแย่ ไม่มีความสามารถเราจะไม่มีทางไปเลย นะอย่าลืมคำว่า สิ่งที่เราให้หรือช่วยเหลือครอบครัวหรือช่วยเหลือใครก็ตาม นะนั่นคือช่วยเขา ช่วยเขาให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น นะเขาก็ต้องสื่อสารแล้วก็อะไรนะช่วยเหลือตัวเองต่อไป อย่าคิดนะคะว่าเขาจะสำรองรอพร้อมที่จะช่วยเหลือเราเพราะมันยาก เนาะ เพราะมันยากเราก็เห็นทุกคนก็เห็นพื้นฐานของครอบครัวอย่างตัวยายจ๋าเนี่ยบอกเลยนะช่วยพี่ช่วยน้องเนี่ยเรายังหาทางไม่เห็นเลยนะวันข้างหน้ายายจ๋าเคยพูดเสมอว่าวันข้างหน้าถ้าฉันเดือดร้อนเนี่ยใครจะช่วยฉันได้แต่ปัจจุบันไม่คิดแล้วนะพูดนะยายจ๋าเป็นคนที่คิดแล้วพูดแล้วเราโล่งใจแต่เรารู้ในคำตอบแต่ว่าอย่างน้องชายอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวหรอกพี่เดี๋ยวจะขายรถเลยซื้อตั๋วมาให้ ซื้อตั๋วให้กลับบ้านคำนี้ก็ชื่นใจแต่เราลองย้อนคิดแล้วมองซิว่าความลำบากมันจะหนักกว่าเดิมไหมถ้าไม่มีรถก็เหมือนไม่มีขา นะคะ แต่ แค่คำพูดยาใจ เป็นกำลังใจไม่ตัดบทนะไม่ทำร้ายความรู้สึกเวลา ขออะไรแล้วไม่ได้อันเนี้ยมันก็เป็นสุดยอดน้ำตาลยาใจให้กับเมียฝรั่งแล้วนะให้กับพี่ๆของท่านเนาะพ่อแม่ของท่านแล้วที่อยู่ในต่างแดนที่เหนื่อยล้ายอมสู้ทุกอย่างนะยอมอดเพื่อตัวเองนะอยากได้อะไรก็ไม่ได้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวเพื่อที่จะไม่มีปัญหากับสามีเพื่อที่จะเห็นครอบครัวมีชีวิตดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นนะ มันตีกลับด้วยความรู้สึกแย่ๆที่มันทำให้เมียฝรั่ง มีความน้อยเนื้อต่ำใจมีความท้อมีความรู้สึกเหนื่อยล้ากับเมืองไทย อ่ะอันเนี้ยแหละเป็นสิ่งที่ยายจ๋าได้พูดคุยกับทุกๆคนเนาะแต่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ที่ขออนุญาต ให้เอามาพูดในวันนี้นะคะกับความรู้สึกดีๆที่แกเข้มแข็งและที่แกบอกว่า ทำแล้วอย่าหวัง เนาะเติมพลังให้กับตัวเอง วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ เรายังมีโอกาสทำได้อีกมากมาย จงภูมิใจในตัวเองเราคือผู้ให้ นะถึงแม้จะไม่ได้คืนแต่เราก็สุขใจ เพราะเราได้ให้คนที่เรารักค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะฝากคอมเมนต์นะคะถ้าใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะร้อนหัวเหน่งเลยพี่น้องจ๋าโอ้โห8 โมงเช้านะคะเนี่ย สุดยอดวันนี้วันอาทิตย์นะคะที่21เนาะ21หรือ22ไปทำงานค่ะพี่น้องคะเข้างานสายนะคะวันนี้นั่งหลังบ้านอุ่นมากร้อนเลยแหละ <laughs> เปียงหน้าผากเลยอะ <laughs> ไปแล้วค่ะ